ค่ะอุ้ยงามตัวละเนาะอุ้ยขอเบิ่งหุ่นนางเอกเลยค่ะ
ยืนที่ลายืนยืนยืน
อุ้ยเห็นจะได้จังได้เป็นหมอลำ
เอาแชมป์โลกพระราชทาน3 สมัยเพิ่นเด่น
หมอลำแซมบุต้นนี่แหม
แต่จะรอดสวรรค์อินคอนเสิร์ต
รอดสวรรค์มัน
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันเด้อบัดนี้พี่น้องบ้านน้องรักพี่น้องบ้านเจ้าท่าบ้านสมวยกระได
เป็นยัง
อีปอบเนี่ยมันคือตุ๊กตาเตียงแก่บ่เจ้าว่า ป้าอีนี่เห็นเงี้ยบริจาคสร้างได้กับพี่น้อง
เอาบริจ้างสร้างเฮ็ดแบบใด
เอาปากมันกว้างเป็นตะโมปูนดีกัน ผู้ลือแต่ว่าหนามันนี่คันมันยาทารับเขากับเบิร์ดอายุค่ะ พี่น้องเอ้ยขันเดียวเบิ้งอีนี่เบิ้งฟิล์มเอ็กซเรย์ไม่แห้งก็เบิ้งอีนี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามงกุฎนี่ผู้ใดใส่กับงามพี่ดอกพี่น้อง
เออ
บัดนี้ปอบนี่ใส่แบบมันคือจอมเม่ม เฮ้ย
โอ้ยจะเป็นว่าคักเนาะ
ไม่เอา
ของมึงนี่คือทอเมียมจะอุดดูดอยู่เนี่ย
พูดสูง อันที่เขาก็ได้ละนางเอกวันแรกนั่น
กับปนปลาซาบะค่ะ
คนอาซาบะ
อีปอบมันก็แต่มันเป็นปลาซาบะกับเพื่อนยังไปปนมันอีกอยู่ มันกับปนมันเนาะมันก็แกงเห็ดตินอกกูวาเนี่ยเนาะ
เอาคือสิพูดว่าเขากินเขากับแกงเฮ็ด
เดี๋ยวเบื้องหน้ามันคือคนเบียร์เห็ดเห็นมันสะดอก แต่ว่าพระเอกที่เขาก็ปิ้งหมูด้วยพ่อแน่นั่น
เอาคือสิพูดว่ากินปิ้งหมู
โอ้สังเกตเบื้องหน้าแล้วแดงก็หีหมูขึ้นเนี่ย
โอ้ยแต่มึงท่วงหน้าท่วงหลังมึงมาท่วงดูเลยนะกูใจให้กูนอนบ่หลับดิกับพ่อแห้งเลยเด้นี่
เป็นอย่างคือสินอนบ่หลับ
เลี้ยตัวนี้ลำไยให้ท้องคำนี่แล้ว
บ่ได้หลับเป็นนอนข้าอ่านไต่ตะข่าวเขา
เสียรับแบบนี้ค่ะมาสองวงแบบนี้ค่ะ
เอาบ่ยากแค่เม็ดข่อยเป็นเจ้าภาพข่อยใจพวกผู้เจ้าล่ำเองโดยให้ล่ำคนละ2
โอ้
นาที
ค่ะ
ฟังเสียงนกหวีดข่อยเป็นหลักข่อยเป้านกหวีดปิดหมอลำหมูลำครบ2
ค่ะ
นาทีปั๊บข่อยเป้านกหวีดปิดเหมือนไปได้หมอลำหมูต่อไปหมอลำสิ่งลำ
มาสันรับ
คนละ 2 นาทีกลับไปกลับมา
จ้ะรับต้องการในเบิร์ดขึ้นค่ะแบบนี้
เข้าใจว่าอีหลา
มาค่ะ
มาค่ะแม่มึงอยู่กูไม่ได้ถามซื้อ เอาหมอลำทั้งหมดเตรียมตัว เฮ็ดหยัง
คุณแม่ตบทว่านหนักโอเฮ็ดอย่างคะ
ทวารหนักแมงไหนเสียงดังปึ้งก็ว่ามันกองเพชร เฮ็ดหยังก็นึงอ่ะ
อนุเตรียมตัวแลนค่ะ
เรียนแม่มึงจะได้ก็ว่าเตรียมตัวลำ
โอตี
วันนึงหมอลำหมูลำแล้วแม่นบ่ต่อไปหมอลำซิ่งลำฟังเสียงนกหวีด
ที่หมอแค้นสาวเลยก็ได้ ทุกมือนี่ต่างเก่าเดิมหนาเพื่อนมาศาสนานี่มาโต๊ะโค้งหานี่มาโต๊ะเข่าตากนี่มา2,000ใบมาเติมเป็นหายเป็นจังไงจังดีเพิ่นเอาผลน้อละแม่นเขาจีบ้านคอยปีไก่จังคือพอจังกับพอจัง
มันมวนจังสี่ตัวหมอลำ
โอ้ยเข้า
เศร้าเฮ็ดหยังว่าท่านเด็กพ่อ2 นาทีอยู่
ฉันลืมบ่ายคู่กัน
อีห่า
คือบ่ไหวมาแต่บ้านเนาะ
กำลังมวน
อันนี้ไอเด้อ
โอ้ยดอก
โอละนอ
เป็นยังล่ะ
อะไรจะมาก้อนเงินก้อนไก่ก้อนสิไปหนามาหลังขอสวัสดีพี่น้องชาวบ้านไปลามง่วนหามลืม
ไม่ยังไปลามง่วหามลืม
บ้านน้องรักเนี่ยครับ ผมมีรักสีลามใช่กัน แล้วกับพี่น้องบ้านใกล้เคียงกินเที่ยงสุโขสุคน อ่ะมื่อนี้กับคนหลายแน่เป็นพิเศษเพราะว่าไม่ได้เก็บบัตร สำงานฟรีละท่านบริจาคตามศรัทธาผู้ละคนกับศรัทธาน้อยดอยบาทเดียวกับท่านเป็นปอบที่หน้ามันก็ได้ แท้ที่ท่านจะน้อยเพราะเด็กสั่งมันสั่งว่าเนี่ยกับอะไรเอาไปจะได้ก็ดีว่าพี่น้องท่านเงินได้เป็นเสียถีมันมาท่านหนีได้เป็นนางฟ้า
ท่านหนีก่อนนะ
จะเป็นจากท่านเนาะแล้วจะมาโกโกสันโทโกนะกัมมโนกัสสโปโคตโม แล้วจะมาพุทธรัตนังธรรมรัตนัง
อีรจนา
เพคะ
ยังไงมึงสิเอาผัว
ลูกเป้าเอาเพคะ
มึงต้องเอา
พอนางเอ้ย
หมอลำซิ่งลำ
อ้าวบาดเจ็บ
ไป เฮ้ยกลับมาก่อนงานกูมาทันได้แล้ว
เอาเด้อพ่อเอาเด้อแม่ได้ยินอย่างน้อละแม่ว่าที่ใดยินบอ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 น
อีรจนา
เพคะ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
บอกมึงก็จะมาล่ำน้ำกูเสืออยู่ กูเป็นหมอลำสิมึงเป็นหมอลำมู มึงสิมาล่ำเสียงกันนะเป็นพาสวดมนต์มาอีหานี่เนี่ย โอ้ปึกกับปึกเนี่ยนะมึงปึกปนสมอบ้านน้องหลักลงมึงนี่เนาะ
เอาคือสิว่าอสมบ้านน้องหลักปึก
โอ้ซุ่มเป็นใหม่ๆนี่แล้วค่ะ
เป็นยังไง
ไปอบรมเขาแจกไส้เบียดมาหยอดน้ำค่ะเพิ่นไปเทศใส่ปูก็คือเขาขวดแต่ว่าย่ามหยอดบ่จ้างมาปลูกได้ปลูกกับขวดปลูกได้ไส้เบียดยิบเขาขวดมาหยอดน้ำเนาเบิดบ้านกันเลย
เพิ่นหลงปลูก
มึงจะมาแซวกันเลยกับผู้บ่าวบ้านนี่แซวกูกูก็ศูนย์เลยเด้อ
เอาเขาแซวจังไหนคือสิศูนย์คักแท้
นั่นกลุ่มนี่เขาเลยผู้นี่
เป็นหยังล่ะ
ฉันงานเขามาประตูนั่นท่วงฉันตาตีตาล้าน
เอาเขาท่วงจังไหนคือสิศูนย์แท้
มันว่าเย่เย่เจ้ามันคืออีลำไยหายต้องค่ำแต่มันว่า
มันก็ดีไปนั่นตัวเขาท่วงว่าอีลำไย
โอ้ยดีจังเลยว่าที่ฟ้องมา20 ล้านคนเดียว
นี่หา
เห็นเขาท่วงอีลำไยกับศูนย์
ศูนย์ตัวเนาะกูละคนกับว่าคืออีแพ้วเผา
มันก็คือไปนั่นแหละอีแพ้วเผา
บอขอคืออีพือภาพผุน
ที่ไปศูนย์เนี่ยหยังมันดีเพราะแห้งแล้วตัวเขาทวงแต่เขาทวงว่ากูผู้มีบ้านที่แรกกูยังซื่อ
มาคิวหยอดเดี๋ยวคุยมา
แมนอยู่ ผู้ที่ท่วงอีพ่อน่ะแยกมาพ่อกู
อุ้ยแยก
เขาท่วงกูกูเลี้ยงบ่ปากบ่จมบ่วายพระเจ้า
เอาเขาเจ้าท่วงจะได้ล่ะ
ท่วงว่ากูคือน้องอุ๋งหญิง
โอ้ยอย่ามาอุงอิงทีเดียวบางนาวจะมาคืออีอุงอังแถม อันนั้นก็ฟินแลนด์อันนี้ก็อุงอิงอ้างตายถ้าเขาเจ้าท่วงเขาเจ้าท่วงกูเมิดบ้านกูหักบ่ปากจะข้าม
เพิ่นทวงมึงมาจังไหน
ว้ายกูไปโจกไห้บางหนึ่งเหมือนนอนเขาเจ้าเหรอว่าป้าเจลุยตกมาปีนี้เจ้ามางามคือแอนอรดีแท้
คักไอ้ต่อตะหมอแค้นข่อยขึ้นน้องเพชรน้องพ่อยลูกแอนบอยมันยังบ่ปาก
โอ้ยอย่ามาแต่ที่ขี่ปัว เบิ่งหัวสั้นจังเลยก็มันไม่ซุ่มแพ้
กูละงงอยู่จักผู้ใดเป็นหมอลำซิ่งจักผู้ใดเป็นหมอแคน
เสียมันล่ำในยกต่อไปฉันล่ำมาตั้งโต๊ะปุ๋ยแล้วกับฉันล่ำอีกก้อนกัน
เอาให้มันล่ำจะหน่อยนะไปอย่าง
โอ้ยแกมันล่ำแต่ข้าจะตุ๊ดกับว่าเขาชี้อยู่กับอีปอบ
เอาหมอลำซิ่งลำต่อ
มา เอาเป็นว่าสูตรที่ได้เบื้องฝ่ายไม่เป็นไรครับผมสูตรในเบื้องก้อนไม่ได้กินแล้วครับก่อน ไม่ได้กินเรา ถึงเราปลอมเกียร์ปลอมกันละลา
เอาฟอนที่หลาฟังทั้งคุณเสียงชุ่มๆทั้งคุณ
เอาด้วยละพอเพื่อนว่าการนอนละแม่ลำอีพี่ลำก่อนลำเอียงลำเอียงลำเอียงเจียงตาเจียงเจียงอยู่เจียงกินแล้วก็ดินตาดินดินนาดินบ้านห้าตาห้าและหมูน้ำก่อนแล้วก็ก่อนตาก่อนก่อนเจ้าก่อนคอยก่อนทำไมสี่ปอยก่อนก่อนตีมีตามีมีคนหลายอย่างมีต่างๆมันบอกคือกันเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกกิบเปี้ยงขาเหลียงอ้อยอ้อยเอาผัว
มึงสิมาลาดชูพอมึงกินนกกินเฟี้ยง เอาอีหานี่ตั้งสวนเห็นมาน้ำใจไหมจะภาพฉันเริ่มศูนย์แล้ว
พอ นางเออ
อีภาคกีตับมึงพอมึงบ่ทันได้หายจังนิด
อีปอบนี่
จอบ
หมอลำซิ่งเจ้าจ้างมาใส่
เอาพุ่นเด้ผู้ดอน
นิสัยบ่ผ่าน
เอาไปยังคือสิว่าบ่ผ่าน
มีสิทธิ์หยังมาสุกลูกข่อย
เอาข่อยเบิ่งบ่นึงเขาบ่ได้สูบจักเม็ด
บ่สุกกีฬาข่อยสิลม
เอาเขาตีนยัน
เขาตีนยันลา
อีปอบนี่เสียแซงลมไว้เขาอยาก
เอาจังสี่ซะเดี๋ยวมันสิผิดกันไปว่า
เอาจังไหน
เอาตอนเรียกครูซะ
โอ้เรียกครู
เขาจะเห็นพระเอก
เห็นลูกเคยข่อย